สวัสดีครับ ผมเซมนะครับผมจาก same Ford รีวิวนะครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอ Everest ของเรานะครับ ตัวนี้เป็น Everest Titanium Plus ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำฟีเจอร์เท่ๆ ของเจ้า Ford Everest Titanium Plus กันก่อนนะครับ ก็รูปโฉมภายนอกนะครับผม Ford Everest เรามาด้วยความดุดันดูสุขุมนะครับ นุ่มลึก ฝากระโปรงหน้าเป็นแบบ power dome นะครับผมครับเป็นแรง aerodynamic ช่วยกระจายแรงลมนะครับทำให้รถลู่ลมได้มากขึ้น แล้วยิ่งกดตัวรถลง มันก็จะทำให้เราควบคุมตัวรถได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาขับรถด้วยใช้ความเร็ว ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเราเป็นไฟ ไบ แอล อี ดี ไบ แอล อี ดี หมายความว่าไฟสูงกับไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับผม พอไฟ แอล อี ดี นะครับผมจะสาดแสงเป็นเส้นตรงนะครับทำให้มองเห็นชัดขึ้นทัศนวิสัยดีขึ้นนะครับ แล้วเป็น แอล อี ดี ก็คือไม่รวมความร้อน เพราะฉะนั้นโคมเราจะไม่เหลืองนะครับผม มาครับดูรอบ สวยงาม Titanium Plus มาด้วยแม็กยี่สิบนะครับผมมาพร้อม ตามมาครับ ข้างหลัง เขาเรียกว่าฝาท้ายแฮนด์ฟรี มือนะครับตีซะว่าเราถือของอยู่อย่างนี้ อยากจะเอาของเข้ารถ เตะครับหนึ่งทีถอยหลังออกมานิดนึง ใช่ไหมครับเปิด เห็นไหมครับเปิดไม่ต้องใช้มือเลย อ้าวสมมุติว่าวางของ หรือไม่ก็ ช่วงหยิบของออกมาก็ได้อ่ะหยิบของออกมาเต็มสองมือ เอ๊ะอย่าปิดรถยังไงดีเตะหนึ่งทีครับ แล้วถอยออกมาเล็กน้อย เห็นไหมครับปิดเอง ง่ายไหมครับสะดวกสบาย จะได้ไม่ต้องแบบว่าวางของพลุงพลังให้มันก้มนะครับเอาเตะอีกหนึ่งที ปึ๊บ เปิดนะครับ ที่ฟอร์ดเราเน้นมากๆนะครับผมคือฟอร์ดเราเน้นที่ความปลอดภัยของผู้โดยสารหรือว่าคนขับขี่ให้มากที่สุด สมมุติว่า เรากดจากกุญแจรีโมท ปิดข้างหลัง นี่กุญแจนี่นะครับ กุญแจรีโมทจะมีปิดข้างหลังนะครับเห็นไหมครับ คือปิดข้างหลังเหมือนว่าอ้าวคุณพ่อเป็นคนขับ เราเป็นคนขับเราไม่รู้เออเราเห็นท้ายเปิดอยู่เราอยากเปิดปิดข้างหลัง มีเด็กหรือว่าเป็น แฟนหรือเป็นคนอื่นอยู่ข้างหลัง โดยไม่รู้ตัวว่าปิด อันนี้นะครับลองปิดเข้ามาปิดเนี่ยนะนะปิดเนี่ยปิดนะครับ เห็นไหมครับว่าเด้งขึ้นได้เอง พอรถสัมผัสว่ามีอะไรมา กันกาการการปิดของรถนะครับผมรถจะรู้ตัวเลยว่าโอเคไม่ปิดแล้วเดี๋ยวจะเด้งขึ้นเองเอาให้ดูใหม่ชัดๆนะครับอันนี้มือเซมนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับหน่วงนิดเดียวหน่วงขึ้นมานิดเดียวเปิดขึ้นมาได้อีก หมดห่วงเลยนะครับเรื่องเด็กจะเล่นอยู่หลังรถแล้วเราเผลอไปปิดประตูหลังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมีของมาฉะนั้นปลอดภัย <coughs> อ้าวเชิญมาดูข้างในครับ อ่าจะโชว์ Smart Keyless ก่อน Smart Keyless อันนี้เซมไม่ได้ อันนี้ล็อกอันนี้เซมไม่ได้ถือกุญแจไว้ในมือนะครับตอนนี้รถล็อกอยู่เปิดข้างหลังอย่างนี้รถล็อก ไม่ได้ถือกุญแจนะครับนี่รถล็อกอยู่แค่ กุญแจใส่ไว้ในกระเป๋า แค่สอดมือเข้าไปครับ เปิดได้แล้ว ในระยะหนึ่งเมตรนะครับผมเพื่อจะได้ไม่ต้องมาลื้อกุญแจหรือว่าอะไรนะครับ มาเข้ามาดูข้างในภายในกัน อ่าลองมาดูข้างในกันนะครับผม ข้างในหน้าจอสั่งการเอ่อหน้าจอเป็นระบบภาษาไทยนะครับ ดูได้ละเอียดค่อนข้างละเอียดเลย อ่ามาที่ก้านพวงมาลัยระบบ lane keeping กด ตัวนี้หนึ่งทีนะครับผมจะมีเลน สองฝั่งขึ้นมานะครับด้วยเวลาต้องมีเลนสองฝั่งนะครับมีเส้นถนนสองฝั่งมันจะเป็นเวลาวิ่งไปมันจะเป็นสีเขียวเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูมันจะเป็นสีเขียวถ้า เวลาเราเปลี่ยนเลนหรือไม่ใช่รถออกนอกเลนโดยไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว รถจะทำการสั่นเตือนแล้วก็ดึงกลับโดยเล็กน้อยนะครับผมเพื่อเตือนให้รู้ว่าเนี่ยกำลังจะออกเลนหรือว่าถ้าออกเลนบ่อยๆ รถจะทำการเตือนเองเลยว่าเนี่ยสมควรจะพักแล้วเหมือนเขาประมวลผลว่าน่าจะ เอ่อเริ่มง่วงละระบบของเรานะครับผมเป็นระบบซิงค์สามนะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยเลย อันนี้ยังไม่ได้ต่อกับโทรศัพท์นะครับอันนี้คือใช้กับฟีเจอร์กันในรถเฉยๆนะ ดูนะครับกดตัวนี้หนึ่งที ยี่สิบองศา อ่าดูที่เห็นหน้าจอไหมครับเมื่อกี้เห็นหน้าจอหน้าจอจะขึ้นไปที่ยี่สิบองศาเองเลยนะครับผมเพราะว่าเราใช้การสั่งงานด้วยเสียงเพราะว่า คุณผู้ชมจะได้ไม่ต้อง ละสายตาจากท้องถนนนะครับ Ford เขาเน้นความปลอดภัยจริงๆนะครับ อ่ามาดูที่ตรงนี้ครับดูที่ข้างบนนี้ <coughs> ข้างบนนี้เราเรียกว่า Ford จะเรียกว่า Panoramic Moonroof Sunroof กับ Moonroof ต่างกันยังไง Sunroof Sunroof จะเปิดแค่ห้องโดยสารนะครับห้องโดยห้องคนโดยสารห้องคนขับข้างหน้าแต่ Moonroof ของเราจะเปิดยาวไปด้วยห้องโดยสารด้านหลังเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับอันนี้ลูกค้าถามกันมาเยอะเปิดยังไงกดหนึ่งที กดหนึ่งทีเปิดหนึ่งครึ่งเดียวนะครับ แล้วกดอีกหนึ่งที เปิดเต็มบานครับอันนี้ Moonroof ทำงาน นี่คือเต็มบานนะครับผมถ้าอยากจะรับลมโอเคอากาศดีรับลมชึบ รับลมครับสวยงามเลย อากาศวันนี้อากาศดีนะครับ เห็นไหมอากาศดีรับลมสวย ปั๊บขับไปนะครับ ริมทะเล เอ่อริมเขากลางคืนกับคนรักนี่ น่าจะสบายมากๆนะครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์ดูนะครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์ ถ้าเราลงรถเสร็จปุ๊บมีการล็อกรถ เวลาล็อกรถเข้าไปนะครับ ตัวนี้ครับสองตัวนี้ครับ คือเซ็นเซอร์จับตัวรถภายในตัวรถเลยนะครับ เหมือนว่าเราเคยมีข่าวใช่ไหมครับ ที่ลืมเด็กไว้ในรถบ้าง ลืมสัตว์เลี้ยงไว้ในรถบ้าง หรือรถโดนทุบก็ตาม มีการเคลื่อนไหวภายในรถ ประมาณ สี่สิบ วินาที รถตัวนี้จะส่งสัญญาณเตือนร้องเลยว่ามีคนอยู่ในรถ หรือว่ามีสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในรถนะครับ เป็น feature ที่ดีมากๆอ่ะไปเดี๋ยวเราปิดอันนี้ก่อนอ่ะเราปิดให้ดูนะครับ ขั้นอันดับแรกต้องปิดนี้ก่อนนะ ปิดตัว อันนี้ก่อนหนึ่ง step ปึ๊ด แล้วก็ปิดตัว moonroof ชืบ อ่ะอีกชืบหนึ่งโอเค สวยงามครับ อ่ะไป เป็นยังไงกันบ้างครับผมวันนี้กับ feature เท่ๆของ Ford Everest ของเรานะครับ Titanium Plus ตัวนี้ จากราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษเลยนะครับ โทรมาบอกกัน คุณจะได้ OPtion เท่ๆแบบนี้ในราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดไป หนึ่งแสน บาทเลยนะครับผม หรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมทั้งจะปรับเปลี่ยนทุกๆอย่างให้มันเข้ากับ ท่านผู้ชมได้ให้มากที่สุดเลยนะครับ และยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชมกัน คลิปหน้าจะมีอะไรจะเป็นยังไงกับเรื่องราวของเรา วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ฉันขอเป็นตัวของตัวเอง